สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม
จ้า
มือนี่ก็คือเก่าโอ้โหหลังจากมือว่านนี่นะครับ ย่านาคีนี่เข้าทุกวัน เนาะ
<laughs> อีหลี
แล้วก็หลายๆเสี้ยนที่บุญนำโชคเอาให้เบิ่งมือว่านนี่เข้าทุกคน
จ้า
โอ้โหเป็นมือที่โหดอีหลีครับมือว่านนี่ผ้ากันแตกกระจายกันเบิดเลยแตกทุกสำนัก
จ้า
ฟันธงมานี่มีแต่ผู้กะคัก มาเบิ่งในส่วนของย่านาคีนะครับผม
จ้า
ย่านาคีมือว่านนี่ นี่ครับอันนี้คือใบของย่านาคีนะครับ
จ้า
ก็คือของย่านาคีนี่แตก
จ้า
0330 ฮานอย
จ้า
ฮานอยเฉพาะกิจแตก3003นะครับผม
จ้า
ของย่านาคี ได้ที่เด็ดมาแล้วดิสำหรับมื้อนี้
นะ <laughs> นี่ล่ะ
ได้มาแล้ว
FC ถามนี่ล่ะ
แมนได้มาแล้วเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวโชว์ของทุกคนในเบิ่งก่อน
จ้าจ้าเพราะว่าบางที่เพิ่นบางคนอาจจะบ่ได้เบิ่งเมื่อวานนี้เนาะ
ครับ
ว่าเอ้ามันเข้าจังใดเข้าตัวใดบาง
แมน
คุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจจะบ่ได้เบิ่งอาจจะบ่รู้นะ
ครับบัดนี้มาเบิ่งในส่วนของน้องภูมิเนาะน้องภูมินี่นะครับเข้าตัวนี้นะครับ
จ้า
14นะครับ
จ้า
เข้าฮานอยพิเศษ14นะครับ
จ้า
ฮานอยพิเศษ14แล้วก็เข้าโตวิ่งโตเด่นของแม่น้องภูมินะครับวิ่ง0นะครับ
จ้า
เข้าลาว
จ้า
อันนี้เข้าลาว ในส่วนของน้องภูมินะครับ บาดนี้มาเบิ่งของ เซียนเตี่ยบางพี่
จ้า
ครับเซียนเตี่ยบางพี่นี่28ตรงๆครับไม่ต้องกลับ เข้าลาวนะครับเข้าลาวพัฒนาเมื่อวาน28ตรงๆไม่ต้องกลับ
จ้า
เด่นไปที่2เด่นไปที่2เซียนเตี้ยบอกว่า ถ้า2บ่มามือนี่เลขฮานอยบ่สามารถออกได้เลย
ลาวบ่
แมนโอ้โห
เลขลาว
เลขเล่าเลขเล่าเอาผิด
<laughs> จ้า
อุ้ยเล่ากล้าฟันขนาดนี้ FC ก็ลองคิดเบิ่งว่าเล่าสิแน่นอนขนาดใดครับ
จ้า
เล่าฟันว่าถ้า2บ่ติดมานี่เลขฮานอยออกบ่ได้แน่นอน
จ้า
มาอีหลี28เพิ่น แดงจึงคืงเลย28เพิ่นแดงจึงคืง แล้ว21นี่ไปออกฮานอยนะครับ21เพิ่นไปออกฮานอย96เพิ่นก็ไปออกฮานอย
อืม จ้า
อู้สุดยอดอีหลีสำหรับเซียนเตี้ยบางพี่นะครับ
นะ จ้า
บัดนี้มาเบิ่งในส่วนของ อาหลงครับบุญนำโชคตั้งชื่อเพิ่นว่าอาหลงครับ
จ้า
เพิ่นฟันมานี่ครับเพิ่นฟันมาเด่นไปที่8ว่าซั่นเด่นไปที่8วงกลุ่มมาเลย 80 8008 เข้าเต็มเต็มนะครับ
อืมเต็มเต็มเลย จ้า
เข้าเต็มเต็มนะครับเลขเล่า80นี่เป็นเลขบนนะครับ28นี่เป็นเลขล่าง
จ้า
เด่นไปที่8นะครับเม็ดเดียวฟันมาเม็ดเดียวเลยครับเลขอาหลงเนี่ยน่าติดตามมากๆเกือบ3ตัวแตกครับ FC
จ้า
980จริงๆเลขมันออก808เนาะ
อืม
ผิดไปนิดเดียวแต่เลข2ตัวนี่เข้าเต็มๆนะครับ FC ครับ
จ้า
จังใดก็ถ้าติดตามบ่ว่าเป็น เซียนต่างๆเนาะบ่ว่าสิเป็นทางอาหลง
จ้าแม่นจ้า
เซียนเตี้ยน้องภูมิ
จ้า
ย่านาคี
จ้า
นะครับย่านาคีนี่พลาดบ่ได้ เข้าทุกมือฮานอยย่านาคีเข้าทุกวัน อะไรก็หยุดไม่อยู่
จ้า
สิเอารถไฟมาขวางสิเอาสิบล้อมาจอดตันสิเอาอิหยังเครื่องบินมาต่ำก็บ่อยู่ตอนนี้ หยุดบ่อยู่เลยครับสำหรับย่านาคี
ช่วงนี้ย่านาคีสิทำงานหนักกว่าหมู่
แมน
แทบทุกวันบ่แม่นแทบอะทุกมื้อเลย
ทุกวันทุกวัน แล้วก็ฝากถึง FC นะครับอย่างที่ย่านาคีบอกมาว่าก็ช่วงกลางคืนเนี่ยขอให้ย่าได้พักบ้างนะครับให้ย่าได้พักบ้าง
จ้า
คันจิตบ่นิ่งคันจิตบ่นิ่งปั๊บเพิ่นก็สิบ่ได้ตัวเลขมาถึงสิได้ตัวเลขก็บ่เข่งอันนี้ก็ฝากถึง
จ้า จ้า
FC ว่า รบกวนได้แค่บางเวลานะครับ
จ้า
รบกวนย่าได้แค่บางเวลานะครับผม
จ้า
เอามื้อนี้ก็ได้มาแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวบุญนำโชคจะพาไปเบิง ว่าย่านี่เว้าว่าจังไดแน่
จ้า
เนาะ
แม่น
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
จ้า
ฮัลโหล
สวัสดีครับย่า
โอ้ยอีกแล้วเนาะเขาบ่ละเลขก็ได้
โอ้ยเข่าละเนาะย่า
<laughs> มื้อนี้มันคักก็เมื่อวานเด้อเมื่อวานบ่ค่อยคัก
โอ้เข่าอันนี้ย่าเข่าน้อยเฉพาะกิจ
จ้า
0330
จ้า แต่ยามมากหลายฟันทงว่าแต่อันสิออกลาวก็บ่ออกอันบัดลาวนั่นไปบอก7227 มันสั้นไปออก82เอ้ย
ครับย่า บ่เป็นหยังย่าเฉียดไปน้อยเดียว
บ่เป็นหยังดอกอัน คือมีการถือมีการหลุดคือว่าล่ะไผสิให้ถือเสมอเนาะ
ครับย่า เป็นจังไดย่าคือว่ามือนี่ไอ้เด็ดเด็ดก็มือว่าน
มันเลขมันงามแม่
โอ้ บาทนี่
มันมางาม ย่าก็มักหลายมื้อนี้ว่า ลูกหลานคือสิรวยหมดทุกคนดอกมื้อนี้ผู้ใดเฮ็ดก็ได้
ครับ
แล้วก็ในจิตของเจ้าของนะมันรู้สึกว่าจิตของตนเองดีใจอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้
โอ้
เงินเด็กไอ้เงินอันเขาเจ้ามา อนุโมทนาบุญย่าก็ให้เขาไปซื้อปูนซื้อ ทรายซื้อหินซื้อหยังแล้วเมื่อเช้า
อ๋อครับย่า
มันก็ปลื้มนะมันปลื้มแบบว่าเราได้ทำบุญทำอะไรอย่างนี้มันก็ดีใจ
โอ้ดีดีครับย่าดีครับ
จ้ะ อันนี้ย่าก็ว่า กูสิสะสมบุญใหม่อีกก็นะ ย่าเพิ่นว่า
ครับ
มึงอ่ะยิ่งทานยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยนะมึงนะเพิ่นว่า
เพิ่นมาน่ะ
ย่าก็สาธุใช่ ย่าก็ดีใจแม่เว้าจังซี่ก็ยังดีใจแบบว่าหัวใจมันเต้นปุ๊บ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 
อืม โอ้
ก็เมื่อนี้แนวทางก็คือ3ตัวยาปล่อย 731
731
371
371
137
137
แต่มากหลายฟันธงก็คือ731
ตัวมากหลายคือ731ครับ
จากเมื่อวานเกือบแตก3ตัวเนาะไอ้ยาไฮซูไอ้ไฮ9003อะไร
ครับ
มันพา913ปะโทเนาะ3ตัวเนาะ
สามตัวแตกนะ
<laughs> แต่เมื่อนี้มามัก730เอ้ย731
731
ค่ะ วันนี้ก็คือตัวที่ขัดตัวที่เด่นให้ก็คือ13
เดี๋ยวได้ไง13
31
31
73
73
17อันนี้ตัวฟันธงว่ามันเข้าอีหลีได้แน่นอน
ครับ
แต่ตัวร่องก็คือตัวที่กันก็คือ73 73แล้วก็17แล้วก็27 72แค่นี้
27
ซื้อ2เวลา3เวลาโดนเขาแน่นอนมันจังไหนดอกคือมันเหมือนกับว่ามันได้แล้วนะ
ครับ
มันมั่นใจจังไหนคือมากแท้มื้อนี้คือตั้งแต่เฮ็ดเลขอันนี้มามื้อนี้มากหลาย
โอ้แม่นบ่ยา
มากหลายอ่ะ มากหลายคือเขาเจ้าถือกันมื้อก่อนบอกวันก่อนโน่นน่ะไม่ใช่เมื่อวานเนาะ
ครับ
เป็นยาปวดหัวมือโทษจังว่า
<laughs> สายเข่านี่เจนใหม่ที่ยา
ใหม่เบิด <laughs> จ้ามันก็มีแค่นี้แหละป้า ย่าก็ จบแค่นี้เด้อเพราะว่าย่าทำงานอยู่
อ๋อได้ครับยาขอบคุณยาครับผมที่ให้
ค่ะ จ้า
แนวทางมาแบ่งปันทาง FC ครับยา
ค่ะจ้าสาธุก็ขอให้ลูกให้หลานมื้อนี้เฮ็ดเด้อเฮ็ดได้ฟันธงยาฟันธงให้เลยมื้อนี้
ครับ ครับยา
มักหลายมักเลขมื้อนี้มักเข้าทุกเทื่อเลย
ครับ
จ้าจ้าอ้าวสาธุเจริญบุญทุกคนเด้อ
ครับยาครับ
มื้อนี้ที่ได้นะโมทนามาย่าก็ได้ทำสัญญาก็คือวันนี้เราไปซื้อวัสดุแล้ว
ครับ
ซื้ออิฐซื้อปูนซื้อไฟมาบัดนี้เหลือหลังคาอีก หาไปเรื่อยๆจ้ะ
แมนครับยาแมนครับ
จ้ะจ้ะเพราะว่าเฮาบ่มีทุนคุณทรัพย์เด้เฮาก็ต้อง ใส่ปัญญาธรรม
ครับ
ใส่แนวทางจังซี่มันสิได้มาเฮ็ดมาทำ
ครับ
มาแต่ละเทื่อถ้าบ่ได้หยังจักสิมาเฮ็ดหยังย่าก็ต้อง มีหยังดีขึ้นไปภาคหน้า
ครับ
ถ้าบ่ได้มาสิเลยก็ย่าก็พามาซ่อมเบิ่งแค่นั้นว่าได้แค่ไหน
ครับย่า
จ้า เจริญบุญจ้าสาธุให้เฮงๆปังๆจ้ามื้อนี้จ้าสาธุสาธุจ้า
ครับสาธุ ครับสาธุครับย่าสาธุครับ
จ้า
เอานี่แหละครับ FC ครับ เป็นจังไดครับพอฟังจากย่าเว้าให้ฟังแล้วเป็นจังไดย่าบอกว่านะครับ มือนี่ รู้สึกแบบมันตื้นตันใจ มันตื้นตันใจมันจะมาคักๆย่าว่ามันสิมาแน่นอนครับ
จ้า
FC
จ้าจ้า
มือนี่มั่นใจก็เมื่อวานอีกดิ
อืม
ขนาดว่ามือวานมั่นใจแล้วมือนี่มั่นใจก็ว่านคิดว่าปกติความมั่นใจของย่านี่น่าสิประมาณล้านเปอร์เซ็นต์
จ้า
แต่มือนี่คิดว่าบ่ต่ำกว่า50ล้านครับ FC บ่ต่ำกว่า50ล้านความมั่นใจนะครับ FC เดี๋ยวบุญนำโชคสิเว้าให้ฟัง ย่านาคีปล่อยตัวเลขมานี่3ตัวเนี่ย3หางแต่จริงๆมันเป็นตัวเลขกลับไปกลับมาซื่อๆครับ
อืม จ้า
ก็มี731 371 137นะ
จ้า
กลับไปกลับมาซื่อๆโตเน้น
แม่นจ้า
ยาวา731
อืม ตัวมักตัวว่าสิมาแท้ๆละตัวนี้ละ
แมน แมน
ที่จริงสามตัวนี้มันก็ตัวเดียวกันเบิด
แมนตัวเดียวกันบาดนี้แยก2ตัวออกมาให้หาหางมี13 31 73 17แล้วก็27ครับ FC
จ้า
เอาโชว์น้ำโชว์ถ้าคุณพ่อคุณแม่จะแคปไว้นี่แหละครับเลขย่านาคีให้มามือนี้มั่นใจผิดปกติฮานอยประจำงวดวันที่ 9 เดือน8ปี65คือวันนี้นะครับ
จ้าจ้า จ้าแม่น จ้า
4 โมงแรงนี้รู้เรื่องแน่นอน ตัวเลขตัวเน้นก็คือ 731แล้วก็371
จ้า
137กลับไปกลับมาครับ
จ้า
หรือว่าไผจะเลือกเอาไปโต้หรือเอาไปยังก็แล้วแต่เนาะ
จ้าจ้า
ลองพิจารณากันเบิ่ง ส่วน2ตัวที่ยาแยกมาให้มี1331 73 17แล้วก็27ตัวมักตัวเน้นยากะเหมือนเดิมครับ
จ้า
1331คิดว่านี่ขั้นคิดว่าผิดนี่ ขั้นเสียเอาไปรูดเอาไปยังนี่ยาคิดว่ายาเสียไปรูด3แน่ๆเลย
แม่น
เนาะ
หนูก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เพราะว่ามัน
โต
ติดมาหลายตัว
จ้าโตมาเพิ่นติดสามเบิดเลยเด้เกือบทั้งเบิดน่ะติดสามเบิด แล้วก็มาเน้น31
เอา
13อีกนะเนาะ
ครับ
จ้า
เอา FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
แม่นจ้า
ทางบุญนำโชคกับเซียนซองกะหายเป็นแนวทางก็บ่ได้หมายความว่าตัวเลขของย่านาคีนะครับ จะถูกทั้งเบิดนะครับ จะถูกทุกมือนะครับแต่มันเป็นไปแล้วครับ FC ครับมันเป็นไปแล้วตอนนี้ยุดบ่อยู่อีหลี กาใช้วิจารณญาณในการรับชม ใส่จักรยานใส่มอเตอร์ไซค์ในการรับชม
จ้า
เพราะว่าทุกมือนี่รับชมได้ทุกช่องทางครับของบุญนำโชคเพราะว่าทั้งสิเป็นหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนเครื่องซักผ้าเตาแก๊สนะครับรับชมบุญนำโชคได้ทุกช่องทางนะครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวมีข่าวสารแจ้งอีหยังดีๆก็จะฟ้าวลงให้เบิ่งคือเก่า
จ้ะ
ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับ FC ที่รับชมรับเบิ่งจนจบ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ